จอง แผ่ดีเหลียงทำมาทรงสีนอนากันในฐานะแม่ก็ไปหาจะจอมผู้จอมผาแม่ก็เล่นก็ บ่ช่วงเกี่ยวเชียนได้แม่ไปห้วยแหง แสนทางเดียวยังกว้างเดินแต่ดังลงไปแม่ก็ไปหา สวงใส่ใจก็พอได้นางเหียบให้เลียนขึ้นมาสู่ศาลากูแก้วขันหอแล้วมีนางทำมัง สองพุทธาลูกน้อยนาง กอง คอย นาง ยอง พาโน เมื่อวายพยอดสอยหัวขวาน ตีนเมื่อนางสัมผัสนางเท้าปันเป็นปีพระเวสสันตลาลือสีจึงด้วยเอาน้ำเจ้าแลกันเทียมาด้วยเมื่อกามกลางขัวนิ้วเงียเข้าก็มาลังน้ำลงสาทรงอยู่ลีลานางน้อยนาจึงโอสวาสมมันดีพระสี ยอดฟ้า จึงขานทำจึงเจ้า จอมเสียด้วยคำดีด้วย คำ งามว่า ดังนี้ว่า นำ โล ลา วาดูลาวา โลลา น้อง น้อง มานันเดียว นะโอ้ มีก็ได้ อาหังเจ้าแล้วตั้งแต่เมื่อภายหลังมาที่นี่พี่จังบอกแก่แก้วแก้วแก่นเสน่หา อันเป็นเมียพญากำบาด้วยคาถาบนอานี วาง อาดียังอาดี อาดียัง อา ดี นี่แหละ ดูลาน้องมันดีเสียสาโลดพี่ก่อหางนะเจ้าโสดสุดออกสุดใจไม่ได้อะไรอามองแสนโศกต้องเหี่ยวอนเกี่ยวกับตัวนาวนข้างเยียวว่าพี่ห่างเจ้าอยู่ลุนลางคาลีโดนโดนล่างแก้วมันดียังมีบำบุญเงินละนาทุกอย่างให้แท้ลีลีก็บ่มีในนอกสักสิ่งสินก่อนนะกิ้งดูได้ คนกวยมาเลี้ยงปลาเขานั่นลำบากอยู่แหงตาเดินเดียวแสวงป่าไม่ก็เพราะว่าความทุกข์ให้ เท่านั้นบอกว่าตายไปดงลาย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 เธอไม่เท่า ลาเด้งเขาเดินมา สู่ศาลา
บ่มีบ่ครับ
ห้าพี่น้องแล้ว
ยังได้
มาขอยังลูกแก้วห้าดังสองนี้แลนา น้องละมาดี ตัสสะดูลาแก้วมาเดียเสียแล้วอันว่าสองแก่นแก้วแก้วแก่นแม่นุ่งขา นาละเพียก็ได้แล้วว่าเป็นทานเพื่อเรียกพญาสัพพยุตตัญญาเหตุอาจารย์เพิ่นกล่าวไว้พี่หากได้จำนำมาว่าปนาจตาวันนัง ปาทาเวียงเทจาพันธานัง ชีวิทัง พันธนาโลเกสังสาเลนะ ปะมุนใจยาวา ดังนี้ เป็น เขาวาง ลวง ลา วางดูลาวาง โลลา น้อง น้อง มา นันเดียว อันหักลูกนี่เป็นนางเสือกมาผูกคอนี่ละนามาดีเอ้ยอันตัณหาหักผัวหักเมียนี่เป็นนางเสือกปานและเสือกคอมาผูกศอกตัณหาหักวัตถุเขาของนี่คือจังปอกมาสุบเตียนนะตัณหาสามัญมันมาขีนให้เป็นเสือกให้กิ่งเกือกในวัฏสงสารนะเฮียนะดังนั้นสองนุ่งขานัง พี่ก็บ่ไหวพี่จึงได้แล้วว่าเป็นท่านแก่พระมนาจารย์ผู้รอยาชาติจลาเข้ามาขอตั้งแต่เลี้ยงวันวานนี้แล้วบ่ทันนางน้องแก้ว สิมาได้ อม นับโจ มาเสยสูง ละบ่ทันนั้นกินข้าวขาวกลมกลมมาสิมาได้อมกินนมแล้วนาวสั่งสั่งสั่งแล้วนอละบ่ทันนางสิมาได้อุ้มนาวนางเนื้อตัง
เดินทางปลอดภัยครับ
พางเสยสักยาลาจากสองเจ้าภาคไปไก่แม่ยายอะไรหาสองลูกแก้วแม่จงหายโศกแล้วเจอสองขาเจ้าพี่น้อง แล้วมาให้ใจเจ้าสองเสือนมาเดียว มันภาษาดูลาแก้วนงเยา เจ้าอย่าได้จงใจดีเจ้าจงเห็นใจพี่ผู้ใจบริสุทธิ์นะอันจะเป็นบุญในโลกโยกสารในมุมจากโอกาสสงสารนะแม่อย่าได้เห็นแก่สองกุมารให้แล้ว ง แล พายา สามบานยุ ไม่ได้มีใจ โอนาสัว จงเพียงเห็นกลางเนื้อ ไม่ได้ห้องให้หำเฮียง สองบุตรลูกแก้วละงามเลยแล้วดวงดีก็เพียงเดิน โอ้
นึกว่าแต่สิผูกแขนให้
ตามสาธุลานเจ้ามันเนียม
นึกว่าแต่สิผูกแขนให้
หาที่
สีสายซองตาม
เอาว่าจะผูกให้แพทย์